Mānusaṃ āyasmato abhisukhassa nāteyya kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
สาธุ ยกผ้าถวายองค์ครองนะครับ ยกผ้าถวายองค์ครอง ญาติโยมทั้งหลาย อนุโมทนาบุญ สาธุ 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 ต่อไปจะเป็นการถวายกฐินบริวาร ตะวันออกมาหัวใจโยมว่าให้เดินมาทางนี้ เข้านี้ ถวายองค์ไหนก็ได้
ยาย ลุก ลุกเดินไปก่อนเลยจ้า เป็นแถวนะคะยาย ไป ไปเลย จ้า
โยมอยู่ฝั่งนี้ ถวายองค์ไหนก็ได้นะโยม ไปวางตรงกลาง วางตรงกลาง วางยาวๆ อย่าวางขวาง วางยาวๆ ตามกันมาเลยนะจ๊ะ ตามกันมา โยมลุกตามกันมาเลยเด้อ โยมก็ออกไปทางทิศตะวัน ทิศเหนือ โมทนาบุญทุกท่านทุกคน โอ้ย ยายนะ
สาธุ สาธุ
เก่งมากคุณยาย วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านกำนันศิลป์ กำนันตำบลกำแงน เห็นว่าเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 นี่แหละ ใหม่ๆ หมาดๆ ออกงานแรกเนาะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองตามลำดับเด้อท่านกำนันเด้อ ถวายองค์ไหนก็ได้นะโยมนะ ไม่จำเป็นต้ององค์แรก เดินไปก่อน ไปถวายองค์ไหนก็ได้ ไปวางตรงกลาง ตรงกลางๆ นะโยม วางกลางๆ จ้า ปีนี้สวยงามเนาะ โยมก็มากันเยอะ โยมก็มาจากอุทุมพร มาจากสกลนคร มาจากชุมพลบุรี มาจากหลายแห่งหลายที่ โมทนา เจ้าภาพโรงทานต่างๆ ก็ขอโมทนา วันนี้องค์ครองก็คือเจ้าคณะอำเภอปราสาท ธรรมยุต อาจารย์พระมหาทวีสุข อภิสุขโข อภิสุขโข แปลว่าสุขอย่างยิ่ง ทวีสุข แปลว่าสุขมากมาย โยมได้ทำบุญกับอาจารย์วันนี้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ หลังจากถวายเสร็จแล้ว พระสงฆ์จะกล่าวสมโภชนีคาถาและให้พร หลังจาก